สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้ครูรุ่งพาเด็กๆมายืนอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะคิดถึงโรงเรียนกันบ้างหรือเปล่าคะถ้าคิดถึงเดี๋ยวเราไปเรียนหนังสือกันนะคะวันนี้ครูรุ่งจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องการเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกับครูรุ่งหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ เราก็เข้ามาสู่ห้องเรียนของเราแล้วนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าให้นักเรียนเรียงลำดับสิ่งของที่อยู่ในภาพนะคะจากน้อยไปหามากนักเรียนดูสิคะว่าสิ่งของไหนที่มีจำนวนน้อยที่สุดแล้วไปหาจำนวนมากที่สุดคะระหว่าง อมยิ้มนะคะอมยิ้มมีอยู่3อันค่ะต่อจากอมยิ้มแล้วเป็นอะไรคะต่อจากอมยิ้มแล้วเป็นอะไรคะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก อมยิ้มแล้วก็เป็นส้มนะคะส้มมีอยู่4ผลนะคะต่อจากส้มเป็นอะไรคะเหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะสิ่งของอันสุดท้ายก็คืออะไรคะส้มแล้วก็นับเลยค่ะส้มแล้วอะไรคะเด็กๆแล้วก็ลูกโป่งนะคะลูกโป่งมีอยู่5ลูกนะคะ ดูต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะโจทย์ก็คือให้นักเรียนเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากค่ะตัวเลข7 9แล้วก็4ตัวเลขไหนน้อยที่สุดคะเด็กๆตัวเลขไหนคะติ๊กตอกเลข4นะคะเก่งมากค่ะต่อจากเลข4เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ ต่อจากเลข4เป็นอะไรคะช่วยกันคิดค่ะ เลข7นะคะ ต่อจากเลข7เป็นอะไรคะอันสุดท้ายแล้วค่ะเป็นอะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเลขอะไรคะ ช่วยกันคิดค่ะเลข9ค่ะเก่งมากค่ะเดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปนะคะว่าเป็นตัวเลขอะไรค่ะอันนี้มีเยอะเลยมีอยู่ตัวเลขอยู่4ตัวค่ะ6 3 5และก็8ตัวเลขไหนน้อยที่สุดคะจากน้อยไปหามากค่ะเลข3นะคะเลข3นะคะต่อจากเลข3แล้วเป็นอะไรเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะติ๊กต๊อกเลข5ค่ะ ต่อจากเลข5แล้วเป็นอะไรคะ3 5แล้วก็อะไรคะ คิดค่ะติ๊กต๊อกเลข6นะคะและสุดท้ายเลขที่มากที่สุดในบรรดา4ตัวเลขนี้เลข8นะคะ3 5 6แล้วก็8ค่ะจบแล้วค่ะสุดท้ายนี้ก็คือแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดมีทั้งหมดกี่ข้อทั้งหมดกี่ข้อเด็กๆ3ข้อนะคะแบบฝึกหัดมี3ข้อนะคะให้เด็กๆเขียนให้สวยงามนะคะ แล้วก็ไปหาคำตอบโดยเอาชุดตัวเลขที่คุณครูรุ่งกำหนดให้ไปเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามาก เมื่อเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้สวยงาม แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ตัวเองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่กับครูรุ่งคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ